ใบหยังพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง คือใบบัวบกบ้านเฮาบ่ค่ะพี่น้อง สาวสาพามาย่างเล่นค่ะพี่น้อง สวนสาธารณะค่ะ มา พาพี่น้องเดินออกกำลังกายค่ะ จะพาไปเบิ่งเป็ดค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน ฮัลโหล ฟังเสียงนกค่ะพี่น้อง ยามแลงๆ ตอนเย็นๆผู้บ่าวนั่งอยู่ผู้เดียว ผู้บ่าวปั่นจักรยานบ่ไปไกลเพิ่นดอกค่ะบ่ฮู้จักเพิ่น ออกกำลังกายค่ะพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปศุกร์เสาร์อาทิตย์เด้อจ้ะพี่น้อง ก็จะเน้นๆในอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์พ่อใหญ่อยู่บ้านเนาะค่ะ แม่มาดูเป็ดกัน โถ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 มางามเด้อ บ้านสาวสาอยู่ใกล้ได้มาบ่อยค่ะพี่น้อง อยู่มาใกล้ใกล้ๆได้มาบ่อย สวัสดีค่ะพี่มีนาสวัสดีจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ หืม สาวสามีวันเดียวนี่แหละค่ะ ที่ได้มานั่งมันบ่ไกลบ้านค่ะพี่น้อง บ่ไกลบ้านเพราะได้มาเบิ่งเป็ด สองทุ่มแล้วเนาะพี่มีนาเนาะที่เยอรมันเวลาเราตรงกันเนาะค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ โอ้เป็ดเยอะแยะเลย เป็ดงามงาม ห้อยคนเอาเขาไม่เกี่ยได้เนี่ยพี่น้อง พุ่นพุ่นจุ่มนั่นให้งามพี่น้องบน นั่นต้นกกปลากกปลากกที่เขาเฮ็ดเสื้อเฮ็ดศาสตร์ ภาษาจะมาทายบ่อยค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้อยู่ใกล้บ้านสาวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นสาร คนก็มาเดินเยอะ สวนสาธารณะ ยามแลงสิ เดินสักหนึ่งชั่วโมงก็เข้าบ้าน อยู่นี่มืดค่ำเด้อค่ะพี่น้องอยู่ ยุโรปบ้านเฮานี่มืดค่ำอยู่เด้ มืดค่ำบ่พอฮ้อนพร้อมพุ่นเด้พี่น้องอากาศก็ได้ อากาศก็ร้อน โอ้ยเป็ดหน่วยหลายหลาย ฮ้อน อ๋อค่ะค่ะพี่ค่ะ พี่ หนูไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์จ้ะพี่นานๆ ถึงจะได้ขึ้น นานๆอาทิตย์ เรื่อยๆจ้ะพี่ ฟังเสียงนก ขอบคุณเด้อพี่เด้อ หนูนานเลยหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอก เดี๋ยวจะ แวะไปกินหน่อไม้หลังบ้านด้วยนะคะ ทักทายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เหมือนเพื่อนๆเขาค่ะ เออสาคุยบ่เก่งจักจะพาคุยอะไร ภาษากับ คนกระดูกกระเดกเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าพี่ เออ หนูก็ไม่ค่อยเห็นพี่ปอกหน่อไม้เด้ หน่อไม้หนู เออ พี่มีนา เออ เคย เออ นี่จะพูดไอ้นี่ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มีสาระจักหน่อยก่อน คนหาหน่อไม้นี่ระวังเห็บเด้อพี่น้องเด้อ เห็บมันจะมีชนิดหนึ่ง เห็บกัดลึกเลยล่ะค่ะ กัดลึกเลยเห็บ กัดเท่าลึกเลยเด้ เห็บเนี่ยค่ะ สาได้ไปฉีดยาสามเข็ม มันมันมันกัดแล้วเป็นจุดดำเลยนะคะ เป็นจุดดำ มันลึกแล้วหัวแข็งแข็ง เอ่อ ถ้าเป็นพวกมีพิษก็เหนื่อย ทำให้เราเหนื่อย เหนื่อย ไม่อยากจะทำอะไรนะคะ ตัวเห็บหรือว่าตัวเทเกิลที่บ้านเขาเรียกกันนะคะ คือเราหาหน่อไม้ ตั้งแต่นั้นสาก็ไม่ได้เข้าหาหน่อไม้เลยค่ะ เพราะว่า อืม อยากฝากบอกพี่น้องนะคะ พี่น้องจ๋าว่าให้ระวังกันในเด้อการเข้าป่าหาใส่เสื้อผ้ามิดชิด เผอิญสาวสาสาบ่ค่อยมิดชิดปานใดก็เลยโดนไปซะ อืมอันนี้บอกต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ สาก็เลย โดนไปซะสามเข็ม มันกัดลึกจ้ะ โอ้ยแต่กัดนี่เป็นแผลเต็มตัวเลยนะจ้ะ ดำเป็นจุดเป็นดำ ขอโทษนะคะ นี่ที่นิ้วมือก็มี นี่แหละตัวนี้แหละที่กัดลึก คือนิ้วมือแล้วก็ตรงไหล่ หลายจุดจ้ะพี่น้อง ให้ระวังกันเอา ผู้ใดสายทำมาหากินคือเฮาแบบพวกมีเหมือนพี่มีนาเหมือนหนูเนี้ย สายเข้าป่าหาของกินเนี่ย ดูแลเอาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลเอา เบิ่งแย่งเจ้าของเอา สาก็เลยไม่ได้เข้าสักที มหา นี่กับป้าน้องใหม่นี่อยู่แถวหนูนี่ เยอะแยะนี่นี่ เดี๋ยวจะหันให้ดู ว่า นี่ นี่ป้าน้องใหม่ทั้งนั้นล่ะนี่พี่น้องแต่มันแห้งที่นี่มันแห้งใบมัน นี่ หนห้อยค้นเข่าอยู่เด้ ไปสาวสาบอนั่นเพราะว่ามัน กลัวแล้วไง ย่าน <laughs> พอละ ไม่บาดไม่ไหวค่ะหน่อไม้ บอกต่อๆกัน เอาบ่อ่านแชทไม่ได้ใส่แว่นพี่ ถ้าเห็นทางภาคใต้อันตราย ใช่ค่ะพี่อันตรายหมอบอกหนูอยู่ว่าอันตรายมีมีอย่างหนึ่งอันตราย ให้ให้ดูเอา ใช่ค่ะ สงสัยมาหนูเป็น <laughs> บางทีหนูก็นั่งขำเออมันเข้าใจว่าหนูเป็นหมาบ่เนาะกัดหนู อืม มันกัดข้างในค่ะใช่พี่มันกัดเข้า ลึกเลยค่ะนิ้วนิ้วนิ้วชี้หนูนี่ลึกเลย ลึกแล้วก็อยู่ตรง ตามขาตามแขนเนาะเขาจะอยู่ตรง ช่วงที่ลับๆเด้อพี่น้องเด้อ บอกกัน บอกกันเตือนกันพี่น้อง แต่นั้นมาหนูไม่กล้าเข้าป่าเลย แล้วเขาคันนานด้วยนะ คันแบบอืมคัน บอกต่อกันเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ที่ยืดไม่ใช่อะไรนะยืดอ่านเม้นเพราะว่า คันบ่อ่านมัน มันเล็งไกลค่ะ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นมาเอามาเดินเล่น ก็เป็นเมือง มาเที่ยวดีเลยนี่เป็นบ้านเก่าเพิ่น ไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ แต่สวยเด้ เป็นบ้านเศรษฐีเก่าเพิ่นบ้านนะ เมื่อก่อนเนาะเขาเล่าให้ฟังเนาะเบาต่อกันเนาะ คันเป็น คันค่ะคันค่ะพี่คันแล้วก็เกา มัน นั่น น้องเลยไม่กล้าเข้าเลยเนี่ยเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยถ้าเดือนหน้าผ่านเดือนสิงหามาเห็ดเนี่ยคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับเขาดีเพราะว่ามันอยู่กับ ป่าเห็ดเนาะจ้ะเนาะ แล้วหนูก็ชอบหาด้วย หนูเป็นคนชอบป่าที่นี่นะโอ๊ยบ่ได้เข้าป่าพี่น้องเลย แต่มันเหนื่อยจริงๆนะคะช่วงที่เห็บกัดเหนื่อยแบบไม่อยากทำอะไรลงคลิปกันไว้เพราะเหนื่อยด้วยแล้วก็ โอ้ เพลียเลยเลย ชนิดหนึ่งอันตรายค่ะ ไหม้แล้วไปออกเป็นวงเป็นวงเป็นวงหมอเขา เขาที่นี่เขาเอาไอ้ ปากกาครอบเนาะพี่น้องเนาะถ้าถ้าออกจากวงที่เขาตีอ่ะ เขาก็จะนั่น มันก็จะร้ายแรงแต่ถ้าไม่ออกจากกรอบก็แสดงว่าเชื้อก็อยู่ข้างในอยู่อยู่อยู่ อยู่ในกรอบ พูดให้ฟังดอกว่าพี่น้อง เขาสู่ฟัง เนี่ยบ้านพี่ทางบ้านเราเนาะพี่มีนาเนาะถ้าเป็นเด็กน้อยเนาะเนี่ยถ้าถูกมากินยังไง กินยังไงเยอะแยะเด้มเลยบ้านหนู ลูกอะไรอ่ะ ไอ เขาเรียกแบล็คเบอรี่เนาะแบบนี้เนาะ ไอ้ลูกน้อยๆกลมๆบลูเบอรี่อันนี้แบล็คเนาะอืม ก็จะ ก็จะเยอะดีดีเด้ผลไม้บ้านเพิ่นนี่ก็ได้พุ่นน่ะ โอ้บ่เอิดบ่อยากพี่น้องเลย อืมขออนุญาตเด้อเว้าไปกลางบ่โดนดอก สาวๆก็สิอวยมาทางพี่คือเก่า เราบ่ถนัดแกพูดไม่ ก็ย่าง จะเข้ากับเข้าบ้านนะคะพี่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาแวะเวียนเด้อพี่เด้อ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จะเดินนิดนึง อู้ มึงมึงมึงเบิง เบิง โอ้ มาบตาอ่อนซ่อนแท้ กินได้ กินได้ แต่ต้อง รอ ใช่ค่ะพี่รอแล้วสุกเต็มเลยนะ เด็กเด้อเด็กหยุดหยุดโรงเรียน เด็กที่นี่ ถือถุงคนละใบเก็บเลย ช่วงปิดเทอม มันหลายเลยพี่น้องเอ้ยสิวางเลย นี่เด้อปลาหน่อไม้ ให้เบื้องสิภาพเขาไปเบิ้งจะเข้า แต่ไม่เข้าไปลึกนะคะกลัว เข็ดจริงๆเหมือนกอไผ่บ้านเราไหมพี่มีนา รอยคนเข้าหาหนุนเขาไม่หวงนะคะ แปลนดีขนาด สะอาด เหมือนป่ากอไผ่บ้านเราเลย คนก็โอ้เฮ็ดทางเขาดีดีเลย เหมือนบ้านเราเลยเนาะ <laughs> โอ้เสียงแต่กบๆอยู่บน นั่นก็เสียงเขาหาหน่อไม้นะคะ เขาหาหน่อไม้เนาะหาใส่แรงใส่ง่ายเขาเนาะ หาใส่แรงใส่ง่ายเขาว่ากันบ่ได้ดอกกันทำมาหากิน เฮาหากินเฮาบ่ได้หาขาย อืมตาลายบ่ค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเด้อโอ้ ใส่ล่ะ โอ้อยู่นี่ตัวนี้ เบิ่งกันนะ คืองามแท้ บรรยากาศดีค่ะ เสียงเป็ดเยอะที่นี่ ผลหลายคัก ชอบเสียงนกตรงนี้ชอบมาก ผู้บ่าวไปแล้วบ่ ผู้บ่าวไปสิไปนั่งนั่นจะเข้าสันดอก บ่ไปนั่ง เจ้ยผู้บ่าวซ้ำหน่อย เอ้าพี่น้อง สาวสาบ่มีหยังสิเว้านำดอกค่ะ บ่สิพายางสิ เดี๋ยว สาวสาก็สิขอลงไลน์แล้ว ต้น ต้มแล้วแช่แข็งใช่ค่ะพี่หน่อไม้ดองแช่แข็ง หนูได้ก่อนนั้นอยู่แต่พอเห็บกัดหนูเท่านั้นแหละ อืม เลยบอกมาไกลเลยเพิ่งมาเนี่ยค่ะพี่ เพิ่งมาเล่น มันขั้นเด้ เนี่ยต้นนั้นเนี่ยเขาฐาน เขาถักทำเสือบ้านเราต้นกก เวลานั้นเพิ่นตัดเด้จ้ะพี่น้องนั่นเด้โตเก่าเพิ่นตัดเด้รอยเพิ่นตัด ห้อยคนตัดอยู่เด้จ้ะเอ๊ะดุงจังเทียสาวสาก็ เข้าใจว่าสาวสาอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ยุโรปอยู่เด้พี่น้อง มีคนสงสัยอยู่ว่าสาวสาเจ้าอยู่ยุโรปมาอยู่เมืองไทยเจ้าคือกินกับข้าวแบบบ้านๆเออ เจ้าคือใส่ชีวิตแบบบ้านๆคักแท้ ข้อยก็สงสัยข่อยคือกันล่ะพี่น้องว่าข่อยอยู่ไส มันอุดมสมบูรณ์บูรณ์คักค่ะพี่น้องจ้ะ สำหรับตัวสาวสาเด้ค่ะ ไม่ค่อยจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับอาหารการกินหรือว่า มันทำสาวสาบ่ค่อยได้คิดฮอดบ้านฮอดซองเด้ บ่ค่อยได้คิดถึงบ้าน มันเหมือนอยู่ที่บ้านเราเลยมันเหมือนอยู่เราใช้ เอ่อชีวิตอยู่บ้านเฮานะ มันเหมือนเฮาได้อยู่บ้านเฮาเลยแบบ เรียกก็สงสัยเจ้าของคือกันล่ะพี่น้อง ไปสาวสาพายางกลับไปทั้งปุ่นค่ะพี่น้องค่ะ ยางจักหน่อยเนาะแล้วก็จิพาลงไหล สาวสาสิกลับบ้านแล้วค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ตะกี้ตะกี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใต้นี่ละหันแม่นนาเฮ็ดแต่มันกินบ่ได้จ้ะเพราะว่าเป็นเอ่อ หมาเพิ่นย่างนั่นไหมค่ะสุนัขน้อยเพิ่นย่างน้องน้องย่าง เห็ดเต็มนี่ละค่ะเห็ดพึ่งนี่ละค่ะ เต็มใต้ต้นไม้นี่นะเนี่ย นี่ละสาวสาวมาถ่ายบ่อยอยู่ เอิ่นพ่อใหญ่กลับบ้านก่อนปะ ไปกลับบ้าน พ่อใหญ่เรามานำเราบ่ออกกล้อง อ่านก่อน อาหารไทย ไม่ ได้ซื้อกินเลยหนูเหมือนกันค่ะพี่หนูไม่ค่อยได้ซื้อกินหรอกนะ แต่ มันหากินง่ายนะมันก็อยู่คนเดียวน่ะสาไม่มีลูกด้วยพี่ ไม่มีลูกอยู่ด้วยลูกอยู่เมืองไทยหมด ทีนี้อยู่กันสองตายาย ดีก็ แฟนสาแกกินอาหารมื้อเดียวคือตอนเช้า แกก็จะไม่กินตอนเย็น เนี่ย กินเล็กๆน้อยๆอย่างหนูคนเดียวก็ทำกิน รู้ว่าเราทำช่องกินอยู่ค่ะ แต่ว่า มันคนเดียวจักจะกินยังพี่น้องเลย ถามว่ากินอร่อยไหมแซ่บไหมแซ่บ แซ่บทุกคาบแล้วพี่น้อง แต่ที่นี่แอปเปิลเยอะเนาะ เห็นทางบ้านพี่มีนามีลูกไอ้นั่นน่ะเยอะ เอ่ออะไรเชอรี่เหรอ บ้านสามันมีแต่เป็นของ มันไม่มีเหมือนอยู่เก็บกินข้างทางได้เลยพี่ ไม่เหมือนเยอรมัน ที่นี่มันเป็นของเขาของเขาที่ แต่ก็เห็นผ่านๆอยู่ อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ทางบ้านพี่ ทางบ้านหนู ก็ก็จะมีของหวง ไม่หวง เขากับคันใดสิ่งใดเขาหวงเขากับบ่แปลของเขาละ มันก็บ่หิวปานใดเด้อพี่น้องบอกซื่อๆซะเด้อของหมู่นี้ก็ได้ อะไร ทักทายจ้า ทักทาย ฮัลโหลเออ หนูอยู่บ้านติดป่าตัวพี่ หนูเหมือนกันค่ะ หนูอยู่ ติดป่า ติดคอกวัวมันมันอยู่หนูอยู่อพาร์ตเมนต์แหละค่ะ แต่ว่ามันอยู่เชิงติด ติดป่า ตื่นเช้ามาเสียงนกปลุกแต่เช้า อยู่กับธรรมชาติดีแล้วพี่ หนูไม่ค่อยได้เข้าในเมือง ถ้าของหมดก็สั่ง สั่งเขาก็ส่งมาให้ เสียค่าน้ำมันมั่นกับ ที่นี่เนาะก็เท่ากันแหละ กับเขาส่ง ค่าส่งสิบยูโร ก็เท่ากันกับเราขับรถไปไกล เราก็สั่งทีเดียวเยอะๆ อย่างปลาร้าน้ำปลาอย่างนี้นะพี่น้อง ก็จะมี นี่เด้ปลาแอปเปิลที่สาวๆมาไทยเบิ่ง เด็กๆมาเก็บไปหมดแล้ว เขาบ่หวงเลยพี่น้อง บ้านพวกเจ้าหวงบ่ เพิ่งเกิดมาเก็บกันเด้ เห็นน้อยเก็บ พายเซ่ไปอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่หิวเนาะก็บ่อยากเนาะแต่ว่าช่วยกันทำความสะอาดให้เขาแค่นั้นแหละ สวัสดีน้องตุ๊กพี่ พี่พามาดูแอปเปิลนี่ น่ะ มันก็หลายโพดพุ่นน่ะ เห็นบ่ พุ่น เห็นพี่ๆเพิ่นทายลงโอ้ยเกิด เมี่ยงบ้านเมี่ยงเพิ่นดกอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยฮัก เก็บเพิ่นบ่หวงตัวค่ะพี่น้อง แต่ว่า ซอยกันรักษาทำความสะอาดบ้านเมืองเพิ่นสะอาดเนาะ สะอาดอีหลีอันนี้ยอมรับสาวสาชอบ มุ้ยมึงมึงมึงพี่น้องมึงพวกนี้ แต่ละพวงพี่น้องบ้านเพิ่นสะอาด สาวสาสอบการเป็นอยู่ ข่อยสิไปแล้ว บ่อย่าฟ้าวไป เดี๋ยวจักสองนาทีก่อนพาเพิ่นไปเบิ่งหน่วยอันนี้ก่อนมีหลายคนถามลูกอะไร ทีนี้สาวสาผัดออกสระไม่ถูกบ้านพี่มีนาเรียกลูกอะไร แต่สาวสาบ้านสาวสา เพิ่น คล้ายกับลูกสาลี่นะ สาวสาเป็นคนอีสานเบาลิ้นแข็งพูด ลิ้นแข็งมันสละมันไม่ได้ สาเลยลี่เลยอยากโอ้ขอโทษค่ะคุณสาลี่ เนี่ย เขาจะขาย มันไม่ใช่แอปเปิลนะคะขอโทษเด้อจ้ะ ที่เอิญอันเนี่ย เขาเรียกอะไร เขาเรียกสาลี่เปล่าพี่หรือ น้องก็เรียกไม่เป็นมีคนถามหนูอยู่ ว่ามันคือหน่วยลูกอะไรนะเนี่ย นี่นี่กับ ภาษากะอยู่นี่นานจริง แต่ว่าสาวๆบ่ค่อยได้พูดได้คุยบ่ค่อยได้ใส่ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาเท่าไหร่ ดกดกเลย ค่ะนี่แหละหนูก็พูดได้อันนี้แต่ถ้า เอ๋บอกแบบถูกถูกพูดแบบถูกต้องเลยเนาะ น้องก็เว่าบ่ได้แล้วพี่ น่ะ หุ่นน่ะพี่อุ้ยมันดกคักของเพิ่นเนาะ มันเป็นของเฮา โอ้พ่อใหญ่เสือแดงๆโอ้นั่งโอ้มาใส่เสื้อแดงงามแต่เอาจักต้นก่อนพี่น้องพี่น้องชมคักๆแบบสาวๆกะ ออกกำลังกายเมื่อยแล้วสาวๆก็สิกลับบ้าน อันนั้นสีม่วงนะคะ เออ พี่น้องเบิง ของเพิ่นแท้เนี่ยพี่น้องพุ่นนะ มันก็บ่ได้หวงหรอกว่า ซื้อกินก็ได้พี่น้องแต่สาวๆบ่ถนัดเด้พี่น้องผลไม้เอาตรงๆสาวๆบ่กินผลไม้เด้พี่น้อง ไม่ค่อยได้ซื้อผลไม้กินเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบทานผลไม้ อืม อืม พอนะดก เบิดมือรุ่นสาวๆสิพามาใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิดมือรุ่นสาวๆสิพามาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยในความที่ไม่สะดวกจ้า ขอโทษขออภัยในความที่ไม่สะดวกเพราะอยู่ในป่าสาวๆบ่ได้สะดวกเพราะอยู่ในป่าสาวๆบ่ได้ชาร์จแบตมา เพราะว่าออกกำลังกาย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟของให้สาวๆเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านสวัสดีเด้อจ้ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านสวัสดีเด้อจ้ะ